Thank you for being your friend.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Brandalynn Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Red Dead Redemption สอง ค่ะ วันนี้จะมากับการแต่งตัวตามปกคลิปอีกแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เอิญจะแต่งเป็นธีมหน้าหนาว เรายังไม่จบนะคะทุกคน ยังไม่ครบ สิบ ชุดเลยนะคะ ชุดนี้เอิญจะได้รับแรงบันดาลใจจากโค้ทตัวหนึ่งนะคะ ธีมวันนี้นะคะจะเป็นธีมออกสีครีมๆแล้วก็สีดำเนาะ อ่า ก็จะเลือกเป็นโค้ทตัวนี้ค่ะทุกคน โค้ทตัวนี้หนามากนะคะ ก็น่าจะใส่ในช่วงหน้าหนาวได้นะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะเลือกตัวเวทค่ะทุกคน ด้วยความที่ว่าเราคุมธีมให้มันเป็นสีครีมกับสีดำถูกปะ งั้นตัวเวทอันจะเลือกเป็นสีดำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนที่ตัวเชิ้ตให้เป็นสีครีมค่ะ อ่า สีครีมก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องไปที่กางเกงถูกต้องไหมคะ กางเกงนะคะ ต้อง อ่า เอิญก็จะเลือกเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย แต่ยังไม่เสร็จนะ ไม่ได้ใส่กางเกงสีดำอันนี้แล้วจบนะคะ เราต้องไปที่อันนี้ต่อนะคะทุกคน แล้วก็เลือกให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เท่ไหม เออ มันดูเท่มากเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เอิญก็จะเลือกตัวบูทค่ะ ตัวบูทเอิญก็จะเลือกเป็นรองเท้าสีดำค่ะ อันนี้ อ่า ก็จะเลือกรองเท้าเป็นคู่นี้นะคะ แล้วก็เรายังเหลือตรงคอค่ะ คอเรามันยังว่างเนาะ เอิญก็จะใส่เป็น neckwear นะคะ ก็จะใส่เป็นอันนี้ค่ะทุกคน สีดำนะคะ นี่เข้ากันไหม แล้วก็ต่อมาแล้วก็จะใส่เป็นหมวกค่ะ หมวกที่เอิญใส่ก็จะเลือกเป็นสีดำเหมือนกันนะ เพราะว่าจะได้คุมธีมนะคะ ทุกคนเอิญน่ะชอบหมวกทรงนี้แต่เหมือนว่าสีที่เอิญมีจะไม่เข้ากับชุดนะคะ เดี๋ยวขอไปดูที่ร้านแต่งตัวแป๊บหนึ่ง ขอซื้อของแป๊บ
On your clothes, my
โอเคค่ะทุกคนหมวกที่เอิญจะเลือกซื้อนะคะ ก็จะเป็นหมวกอันนี้ค่ะทุกคน
That
เห็นมาใส่แล้วมันเข้ามากเลยนะคะป่ะ เรายังแต่งตัวกันไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปแต่งตัวกันต่อค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรายังเหลือเป็นตัวถุงมือใช่ไหมคะทุกคน ถุงมือก็จะเลือกเป็นสีดำนะคะ คือเออสังเกตมาว่าเออจะให้พวกสิ่งเล็กๆก็เป็นสีดำแล้วให้ภาพใหญ่เป็นสีครีมนะคะ ก็จะเอาเป็นอันถุงมืออันนี้นะคะทุกคน อ่า อ่าโอเคค่ะ แล้วต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวเรื่อง Weapon Equipment เนาะ ไปดูที่ Weapon Equipment นะคะ เอิญก็จะเลือกออกแนวโทนสีดำละกันนะคะ เหมือนเดิมเลย ก็จะเลือกเป็นสีนี้นะคะ สีดำอันนี้นะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วน gun belt นะคะ เหมือนกันเลยนะ ก็เป็นตัวสีดำกะโหลกสีดำค่ะ เป็นอันนี้ อ่า แล้วก็ตัว buckle นะคะ ก็จะเลือกเป็นสีออก อืม ก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะ อ่า อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราขอไปแต่งแต่งหน้าทำผมแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราไปถึงร้านตัดผมแล้วนะคะ เอิญว่าผมอ่ะ เอิญอาจจะทำทรงเดิมนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะทุกคน อ่า ก็จะเป็นทรงนี้นะ ส่วนการแต่งหน้าเอิญจะเปลี่ยนค่ะ ด้วยความที่ว่าเรามาสายดุเนาะ อ่า เอิญก็อยากให้หน้าเราดูดุนิดนึงนะคะ ก็จะเลือกตาเป็นสีดำนะคะ อ่า อ่า ส่วนลิปสติกนะคะ เอิญก็จะ เลือกเป็นสีดำค่ะทุกคน
Man came in here yesterday, bald as a baby.
นี
I said, he's better off getting a shoe shine.
่ ดูเท่มากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู complete look กันค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ complete look ของเอิญนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ เป็นธีมสีใหม่ที่ยังไม่เคยแต่งในช่องเลยนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันชุดต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ